เอ้ยแข่งแล้วแข่งแล้วแข่งแล้ว
มาครับมาครับมาครับ
มามา
นาตาเนอะเพราะว่าแมปแบบนี้ค่อนข้างที่จะ
กีฬาสีจัด
ไม่ใช่กีฬาสีครับ เอ้าไม่เคยดูบอลเหรอ ตอนที่ผมไปเชียร์เมืองทองยูไนเต็ดอะ เอ ส ซี จี
เทียสิทธิ์แดงดาใช่ไหมเนี่ย
เมืองทองยูไนเต็ดใช่ใช่ใช่ ศิลสินแดงดากวินเนาะแล้วก็
อ่า
แล้วก็ชาลีชัปปุย
ชาลีชัปปุยใช่
ฮะชัปปุยอยู่เมืองทองด้วยเหรอ
อยู่เขาเคยอยู่สุพรรณด้วยไอ้เหี้ย
ก็เหรอ อ๋อมันมามันมันมาเมืองทองตอนล่างกากใช่ป่ะ
เอา
ไม่ได้
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไม่กูดูตอนสองพันสิบเจ็ดอะตอนที่มันได้แชมป์ลีกบ่อยๆที่พี่อุ้มเพิ่งย้ายมา
อ่า
เอาละครับจังหวะนี้เริ่มแล้วนะครับคุณบอล
เอาละเอาละมามามาว้าวว้าวว้าว
เสียงกลองดังสนั่น
ภาคด้วยเหรอ
มาครับพาด้วย
ให้พี่เบิร์ดเดี๋ยวอ่ามึงภาค
ไม่เหนื่อยพี่ภาคแบบ enjoy
สลับไปก็ได้เดี๋ยวกูนี่ด้วยเดี๋ยวกูเคาะจังหวะด้วย
เอากูภาคนรกให้ปะ
อ้าวเดี๋ยวภาคนรกภาคนรก
อ่ามาดูครับเดียกอสนะฮะมึงโดนกูแน่ไอ้สัตว์โดนเอสบีแน่ไอ้เฮียมึงไม่ไหวหรอกไอ้เฮียจริงเว้ย
เออเออ
เออเออ
เอออันอันนี้อันนี้คือการแซวเล่นเท่านั้นนะอันนี้ครับ เอสบีครับผมนะทีมพวกเรานะครับผมนะฮะน้องเปปเปอร์นะฮะสู้ๆนะครับน้องชายมาดูที่ airdrop ครับผู้ชมอ้าวโดนยิงเบรก
เปเปอร์ลงไปแล้วครับจังหวะนี้
ไอ้สัตว์
โอ้แคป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 
โอ้โห โอ้ไม่มีความพร้อมโอ้
ไม่
อัปเกรดคอมมึงไปซื้อคอมที่ iHAVECPU
ไม่ผ่านเลยไม่ผ่านเลย
นะ
โอ้
DGW นะมึงไป iHAVECPU นะครับ
เออ
แก้เลยแก้เลยไปแก้เลย
คอมมึง crash นี่มึงต้องไป iHAVE นะ
อ๋อแล้วปอน
โอ้โห
โอ้โห
แล้วแล้วแข่งต่อแล้วแข่งต่อ crash แต่เฮ้ย
ยังไงแคทเหมือนต้องแข่งต่อใช่ไหมอย่างงี้
ยังไง crash ต้องแข่งต่อรือปล่า
แต่เหมือนฝั่งดีจีกราฟจะตกนะพี่เบิร์ด
ครับดีจีกราฟตกหรือเปล่า เอาแล้วปอนตายครับผมน้องชายตายไม่เป็นไร โอ้แล้วเสียไปได้เก็บ
โอ้โหแล้วอนิเมะไปหนึ่ง
ใช่นะเป็นชื่ออะไรนะมองไม่เห็นแมทท่าเหรอ แล้วเลนมาโอ้วีนอมโดนโอ้ได้ไหม
เสียงกลอง
ได้ไหมได้ไหม
จังหวะนี้มาแล้ว
ได้ธงไหมได้ธงไหมแล้วก็ไม่จับแต่ได้ธงแต่เราจะเสียธงหรือเปล่าโหล
โหลครับดาบดาบถ้าใครเห็นใครเห็นสติกเกอร์ไม่ดีนะแบนเลยนะแบน
อ่าได้กูแบนให้เนี่ยตัวอะไรเนี่ย
กูแบนแล้วแบนเลยนะไม่ต้องทำเอานะมึงแบนมันเลย
อ่าได้ได้ได้
แต่เสียธงเหมือนกันเข้ามาได้ไหมยังไม่ได้อ้าวไม่เสียไม่เสียแล้วเป็นเมฆแฟลชปาดได้ทันครับแล้วตะกล้องจับอะไรของมึงเนี่ยโหล
ไม่กูงง
โอ้โทษครับ
กูงงว่าจะรีไหมกูก็รออยู่
ปกติแคทไม่รีไม่ใช่เหรอวะ
แต่ได้ไปธงหนึ่งแล้วไม่เหรอ
กู
มันไหลแล้ว
กูเห็นเขาพิมพ์ไงว่ารีไหมรีไหมอะไรเนี่ย
ไม่รู้อะฝั่งฝั่ง เอ็ม บี ตอนนี้คือไม่มีวอกแวกนะไม่มีวู่วามนะโฟกัสอย่างเดียว
แม่โดนริวตีตายไปสองครับผมนะฮะน่าเก็บไปได้แต่เอาคืน
โอ้โหแล้วแซงเอาไปสอง
แสงนะแสง
ดูดำเชี่ยมก่อนแล้วกันไอ้มาเนี่ยเปเปอร์เลยครับ
ถือว่าสวยอยู่
อ๋อชุบลำชุบลำ
ชุบลำ
แต่ข้างหน้าเดี๋ยวจะบูทมาก่อนแล้วมาหนึ่งที
โอ้โห
ยังไง
โอ้โหเก็บไป
โอ้
เต็มสัน
นอนไปคุยกับลำม่วงก่อนแล้วเลยครับ
เฮ้ยใจเย็นเอา
เฮ้ย
ยังไงฮะ
Enjoy enjoy enjoy
เฮ้ยบอลบอล
ได้แล้วฮะ
แล้วปอน
มาก่อน
ปอนเอ็กซ์
ฉลามบอลดวลมาตรงนี้ทั้งด้านของไก่
ยังไงปอนเอ็กเดียกอสไม่ใช่ปอนเอ็กซัก
กันแล้วตอนนี้สองต่อหนึ่งสามต่อหนึ่งมาพบมาเชเต้
จากปอนนี่ครับสวยมากครับผมปอนแล้ววีดอมปาดไปอีกครับตอนนี้เอา เอส เอฟ จี ไอ เอส เอฟ จี เหมือนจะได้ เหมือนจะได้เปรียบนะครับผมนะ
โอ้
เอาเลยครับมาดูฮะตอนนี้ได้ห้า แล้วน้องเข้าไม่ได้หนึ่งคนครับแล้วทำไมมึงไม่คอร์สเกมตั้งแต่แรกล่ะโหล ตอนมึงเก็บธงไม่ได้มึงมาบอกตรงนี้ยังไงล่ะน้องชาย
เนี่ยแบนเลยแบนเลยแบนเลย
เอ้าแล้วอย่างนี้
บอกแล้วบอกแล้ว
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยกองเชียร์ไม่ปลื้มเลยว่ะกองเชียร์ปลื้มเลยสนามบอลโอ้โหนี่โอ้โหนี่โอ้
เดี๋ยว
มาตีกล้องเลยมาตีกล้องเลยเพื่อน
โอ้กองเชียร์งอมเลยอย่างนี้กองเชียร์โหเต็มเลยนะกูบอกให้
ให้แรง ไม่เป็นไรให้กำลังใจให้กำลังใจไป
ตีกล้องเลยเพื่อนตีกล้องเลย
เอานะ
เป็นชัยชนะของลูกชิ้นนะ
สามสี่
ไปบุญ
ไปบุญ ไปบุญ ไปบุญ
เดี๋ยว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 ไอสัตว์ SMD ดิไอเหี้ย
ลูกชิ้นมีหูไอ้ลูกชิ้นมีหูไอ้ควาย
เฮ้ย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 
เฮ้ยลูกชิ้นมีหู
เฮ้ย อ๋อเอ้ยยกเว้นยกเว้นยกเว้นเจเมลอนเฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
เอาเลยเว้ยเอา
ใครคือเจเมลอนนะกูไม่รู้จักอ่ะ
เฮียเฮียหมัดไง
มีนัดเนี่ยมีนัดไง
คนที่เขาคุยกับสภาข้างหน้าใช่ปะ
ใช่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 
ใช่ใช่คนเดียวกันเหรอ
เออใช่ไหมแต่ก่อนเขาอยู่วิงซาก้าอะไรนะ
ฮัลโหลพี่หรอพี่
ไม่น้อง
ก็
มีใครเช่ารถไหมน่ะ
โอ้ยเพิ่งมาถามตอนนี้
อย่าเพิ่งมาถาม
ชั่วโมงการต่อสู้ไอ้สัส
ไว้ก่อนน้องไว้ก่อนอย่าไปซีเรียสเรื่องบ้าน
ไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลย
เออ แม่งเอาลูกบ้ายัดมาหาร้อย
โอเคครับวันนี้เราอยู่กันที่ภาครถนะฮะ Wall City ที เอ Pro League ครับคู่ระหว่างทางของเดียกอนโกวิ่งกับ เอส เอ็ม ดี เสียไม่ได้ by iHAVECPU นะ เกมแคชไปรอบนึงครับมึงเจอกูไอ้สัตว์เกมสองรอบนี้
ครับก่อนดีครับ
เดี๋ยวมึงเจอ
เราอยู่ในเวอร์ชันภาคนรกนะครับผมการภาคนี้เป็นเป็นความสนุกสนานเท่านั้นนะครับผมใครดราม่าเอาไปตัดดราม่าพ่อมตายนะครับ
กูบาย
ถูกต้องครับ
สวยครับสวยต้องแบบนี้แหละครับสวย เอาแล้วเป็นไงบ้างครับจังหวะนี้
โฟกัสมาที่วีนอมนะครับวีนอมสเต็ปโหด
ใช่ครับ
และวีนอมยังไงฮะ
โอ้ยเรามีแทงไปโอ้ย
เฮ้ยปอน
เฮ้ยปอน
เก็บไปหนึ่ง
ได้แต่เป็น airdrop ของทาง SMD ครับผมสวยมากเลยน้องชาย
แล้วไม่เกิด
เหมือนไฟ SMD จะนำนะ
ครับตรงกลางนัวๆอยู่ตรงกลาง
เหมือน SMD จะเกินนะผม
โอ้ยจะคืนหรือเปล่าแต่มาเชเขาเหลือเยอะมากแล้วเมฆเมฆแทงเพื่อนแต่ไม่เป็นไรครับน้องเราไม่พลาดพลาดกันได้ครับน้องชาย
เราไม่ตายฮะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไหวยังไหวน้องกัปตันแก้เกมจังหวะนี้
โอ้โห
ใช่ครับ
มือปืนที่ดีแก้เกมให้อยู่นี่ครับมือปืนที่ดี
กัปตันกับจูเลียตยิงฟรีอยู่ครับ
อุ้ยแต่ kill feed ดูไม่ค่อยดีครับแต่น้องกัปตันเราเราไหวอยู่ไม่ค่อยดีเลยไม่ค่อยดีเลยยังไงอุ้ยอุ้ยเปเปอร์เปเปอร์ยืมไว้ก่อนน้อง
เออ
ยืมไว้ก่อนเอาสับมันเองครับอันนี้มึนนะต้องบอกไว้ก่อนโอ้โหเอ้ยเปเปอร์ หนีน้องหนี
เออเลี้ยงเลี้ยงอยู่เลี้ยงอยู่
สวยสวยเลี้ยงอยู่
หลบ damage หลบ damage
เฮ้ยมึงรีหน่อยดิมึงรีหน่อยดิมันเร็วนะ
ได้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 เลี้ยงฮะ
มึงช้ากันอ่ะไปเร็วๆหน่อยขยับไปแปดยี่ห้าแล้วเนี่ย
อ๋อถึงธงแล้วโอ้ เสียธงไปก่อนครับไม่เป็นไร
อะไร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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาใหม่มาใหม่
แก้เกมแก้เกมตบมือตบมือได้แก้เกม
ถือว่าไฟแรกก็ มั่วซั่วแต่ก็
ทั่วถึง
ได้อยู่ครับนะ
กระโมโซจริง
ครับ
ไม่เป็นไรครับเอาใหม่เอาใหม่แก้กันได้อยู่แล้ว
เฮ้ยไอ้ปอนบอกแคทไอ้ปอนบอกแคท
อ้าวปอนแค่เหรออ้าวจุดดิ
จะได้เริ่มใหม่
ตีตัดไปหมดเลยครับ
เดี๋ยวดูครับ
ไม่เป็นไรฮะฟ้าหลังฝนนะฮะ
ไปไหนไม่ได้แล้วถ้าตายช้าเนี่ยจะกลายเป็นว่า reset
แม่แล้วก็ไปก้านไปกันเลยนะฮะไม่ได้บุกต่อครับ
คนดูบอก เอ็ม ดี แคสหน่อย
ดูกันว่าเสียไม่ได้ไป
แคสทำเพี้ยเหรอ
สรรหาสร้างสรรค์เนาะ
แล้วเลยครับตอนนี้เนี่ยโดนไปก่อนแล้วด้วยเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องกดดัน
ครับ
เวลายังเหลือเยอะ
เอาละเสียไม่ได้ยูไนเต็ดสู้ๆนะฮะบายคอมเมนต์
ครับ
คอมเมนต์ใครจะเป็นฝ่ายได้ไปหากเป็นทางด้านของเดียกอนได้ผมบอกเลยว่า
ระหว่างรอเนาะ SMD
อ่ะ
เสียไม่ได้ยูไนเต็ด
อ่ะอ่ะ
SMD เสียไม่ได้ยูไนเต็ด
เจ็ดนาที airdrop ครับเดี๋ยวรอดูกันนะฮะตรงนี้จะพูดเพราะทำไมลืมไปว่าภาคอารมณ์
yeah
ไอเจที airdrop มาเว้ยไอ้เหี้ย
เออ
ภาคนรกของจริงเลยเนี่ยวันนี้
ทีนี่ครับ
ถ้าเกิดกูภาคออสตาลีน่าแบบนี้กูน่าจะโดน
โอ้ในวันเดียวอะ
แน่นอน
เขาไม่ภาคแค่วันเดียวแล้ว
มีเดกอตตามวิลมาติดติดและจิมมี่เข้ามาแล้วเป็นการสอง
เอาวันนี้ airdrop ตกแล้วนะฮะโอ้โหฝั่งเดียก็ถึงก่อน
airdrop ลง airdrop ลงยังไง แล้วจิมมี่จิมมี่สักเร็วกว่าไหมเลนเลนแทงโดนเป้าแทงไปโอ้โหปาดได้ไหมปาดได้ไหมวีดอมวีดอมเก็บได้
เฮ้ยจิมมี่มา
ไวได้ airdrop ตายจะได้ airdrop ไวไว
อ่ะ
ไม่ดีเท่าไหร่เลยครับทรัพยากร
นะ
เอา
ทางด้านเดียกอนเนี่ย
เว้ย
เวนั่นไป
มากเลยฮะแต่ก็ต้องรอดู
ไหวไฟกลางยืนแน่นๆยืนแน่นๆหนาๆเน้นๆเหนียวเหนียวๆเขียว
โอ้ยแล้วหมุนไฟจะไม่สวยเท่าไหร่อุ้ยไฟโดนเปเปอร์หายอุ้ยแต่โจเซฟเอาให้
หัวโจเซฟ
ๆไปโจเซฟยืนโจเซฟยืนโจเซฟยืน
พยายามที่หาจังหวะในการเล่นเข้ามา
เออ
เพื่อนสวยเยี่ยม
และแชงเอาให้แชงเอาให้ยังไง
โอ้
อุ้ย
หมายมาจากดูทีเดียวเก็บไอเซฟ
โจเซฟจังหวะนี้โดนโอ้โห
โอ้โหจากริวขวาเก็บ
โอ้โหหนักจริงไงเปล่า
สามมาเบิ้ลติด
โอ้เป็นงี้ไปไอ้เหี้ยเป็นงี้ได้ไง
ครับตั้งแต่เสียไม่ได้ฮะ
เลยโดนไม้เอาให้
เอาเว้ยยังไหวเว้ยเอ็มดียังไหวเว้ย
ไม้มันเก็บไปสามเลยว่ะ
ไอ้นาวครับเก็บธงอยู่ไม่มีใครมาตัดถึงสักทีก็เรียบร้อยครับนำขึ้นนำสองธงแล้ว แล้วมีเมฆแฟดครับตรงนี้ที่วิ่งมาไอ้นาวต่อยตัดไปครับไม่ให้หนีไปไหนไกลต่อยมาต่อไล่
เฮ้ยเสียงพวกมึงอยู่ไหนอะเสียงอะเสียงไม่ได้เฮ้ย
เออเสียงอยู่สายเสียงอยู่สาย
SMD
เออ
SMD
ชิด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 เอายังไงปลาฉลามกับหมัดปลาฉลามกับหมัดครับเอา
เสียงอย่าหาย
นี่พยายามต่อยงัดขึ้นมาถ่วงเวลาให้เพื่อนมาสับเป็นที่เรียบร้อยครับ
ไหวรีได้รีได้ครับรีได้ครับรีได้
ก่อนนั่นเองครับแต่ถอยดีกว่า
รีได้ยังมีของยังมีของเดี๋ยวใช้สมอง
น่าจะโดนค
โอ้โหเมื่อกี้ฮะ
มึงจะ cast หน่อยน้ำเหี้ยอะไรมันไม่ทัน cast แล้วคนดูเว้ย
สนับเขามีเหมือนกันนะในการต่อย
ไม่มี
มึงจะให้แคสอีกเหรอ
คอมเมนต์จากทางบ้าน
ยินหยางสวัสดีครับ
พี่ลูกชิ้น
แล้วเลยครับแต่ว่า
ยินหยางนี่กูเริ่มกูเริ่มไม่ไม่ไม่ศรัทธาในตัวแม่งแล้ว
ไฟอย่างนี้เนี่ย
นี่ไงเอาเอ็นบีรีแล้วเอ็นบีรีเอ็นบีรี
นั่นเองเลยครับ
เสียไม่ได้ยังยังไม่เกิดนะอีกคนนึงนะ
เฮ้ยใครใครด่าเอ้ยใครด่าช่องอ่ะ
เออใครด่า
มันเลื้อนยังวะ
ไหนใคร
เลื้อนดิ
เฮ้ย
ไม่กูล้าง
กูเห็นชื่อช่องหลักมัน กูเห็นใช่ใช่ไหมก็
ใช่
จริง เอาอีกแล้ว
อะไรวะ
กูไม่หานะกูไม่หานะกูบอกก่อน
ไม่เกี่ยวกูไม่หารด้วย
อะไรวะพี่คืออะไรวะคืออะไรวะ
จังหวะนี้ครับโอ้โหเข้าไฟเข้าทองเฮ้ยจังหวะนี้ยังไงโจเซฟเอาไปสอง
อยู่ด้วยกันก่อนแล้วครับ
โจเซฟเอาไปสอง
โอ้ ยขึ้นมาเชล
จังหวะนี้บอกให้นะโจเซฟ comeback เขาเขาเรียกว่าอะไร counter attack นะฮะจังหวะนี้
ครับใช่ครับ
แต่ยังเก็บไม่ได้ครับตอนนี้ในทางของ
พยายามจะเก็บอยู่นะ
เด็กตอนเยอะ หลิวหลิวหลิว
ไม่ไหวคนเยอะมาก
โจเซฟยืนอยู่ยังไหวโจเซฟยืนมีให้เห็นตลอดนี่
สวย
สวย เก็บเก็บธง
ปืนปืนปืนอยู่ไหนครับปืน
ปืน เอาละครับ
เฮ้ยโดนจับสองไม่เอาไม่เอาสวยเบรก
กัปตันจูเลียสอยู่ไหนคนเก็บธง
เหมือนกันแต่มีปืน
คนเก็บธง
โจเซฟตรงนี้ครับ
ไม่เก็บเออ
ตอนนี้วีนอมเก็บแล้ว
เจนเย็นเจนเย็น
มาเก็บบีอยู่ตอนนี้และเขาก็เก็บเหมือนกันเขาก็เก็บเหมือนกันเขาเก็บเหมือนกันได้ไหม เอส บี ตอนนี้ เอส บี น่าจะโหลดเสร็จก่อนแต่ที่ธงที่เขาเก็บบ้านเรายังยัง
ยังไม่อีโมอีกยังไม่อีโม
โอ้ได้คือแต่แต่
ขึ้นมา
สวยเบ้สวยจัดสวย
สวย
เว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย นี่แหละ เอ็ม ดี มันเป็นอย่างนี้แหละมึงไม่ต้อง
แล้วเบรกได้อีกหนึ่งแล้วเบรกได้อีกหนึ่ง
พ่อมึงไอสัตว์ เอ็ม ดี ดิเฮีย
เอาเหรอ
การเก็บธงเนี่ยเสี้ยววิเท่านั้นแหละ
เอาละครับตอนนี้ครับธงได้ครับเวลาโหลดสามสิบเจ็ดวินาทีตอนนี้มันจะมาเคลียร์ธง B ได้ เอส ดี แล้วกลับ reset นั่นก่อน
อย่างนึงนั่นเองแล้ว
ก็ภาคนรกอยู่อ๋อโอเคนรกคนนี้เหรอ
นรกไปเลยแบบนรก
นรกแบบขุมขุมแบบแบบลึกๆเลย
ยี่สิบวิเก็บได้
อ๋อ
อ่า
เหลืออยู่เสียไม่ได้ครับคุมอยู่ที่ธงเอ
เออต้องให้เถือต้องให้เถือ
วาย
ไอ้เขือเจ้าไม่ดีภาคนรก
กูว่าเขือเหมาะ
เพิ่มเสียงไอ้เขือมันภาคแล้วเหรอ
เออไอ้เสือภาคแล้ว
เขือภาคนรก
เป็นไปได้เป็นไปได้ครับการ
ไม่ส่งเข้าประกวดนะอย่างเงี้ย
บอกให้นะเราไม่ตกรอบนะเว้ย
เล่นปืนปืนกูไม่เคยเห็นหน้าแม่งเลยมันไปเล่นอยู่ตรงไหนวะไอ้เหี้ย
เอาละครับจังหวะนี้ช่องแชทครับลำวงมากครับช่องแชทจังหวะนี้
เก็บต่อเก็บต่อเก็บต่อ
แต่เซฟเก็บแล้วตอนนี้เซฟเก็บแล้ว เอส บี แล้วเก็บได้
เปเปอร์สวยมาก
กูบอกให้นะกูบอกให้นะ
เก็บได้อีกเอาไง
เฮ้ย
มา
เฮ้ย
สวยสวยสวย
ตัดพวกไหนมึงมองกู
เก็บ
เก็บอยู่
แต่เก็บอยู่
เขามีมือปืนเขามีมือปืนเขามีมือปืน
ไม่มีไอ้เหี้ยมันมีปืนเว้ย
ร้อยทำร้อยไปทำร้อยทำร้อยทำ
โอ้โหเราไม่ทัน เสียดาย
เฮ้ยทันทันทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
แต่ตอนนี้ธงดีเลย์สี่สิบวิครับกลับไปธง A ได้หรือเปล่า ต้องรอดู
ไหวเอ็มดีเคลียร์ไฟเอ็มดีเคลียร์ไฟ
โอ้ยบอล
สวยสวยสวย
สียไม่ได้สีขาว
เฮียกว่าตีได้ว่ะตีคืนได้ว่ะเชื่อกูดิ
ปีคืนแล้ว
วัดสิบสองสิบสองเอาวัดสิบสอง
นี่แหละมันเป็นอย่างนี้แหละ เอ็ม ดี อ่ะมันเป็นอย่างนี้แหละมีผลอย่างนี้แหละ
เคยตีใครตายบ้างไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเงี้ย
อย่างโง่
เงี้ยเห็นเงี้ยเห็น
โอ้ยโชว์ดิโชว์ดิ
มาบุกเอ
สามสามร้อยไหม
เอแล้ว
สามร้อยไหม
เซฟสามโอ้
ยใครไม่เบรก
ไอ้จูเลียสมันจะยิงทำไมวะ
ไอ้เหี้ยอย่างโง่มึงไปยิงโจเซฟเพื่อ
จังหวะนี้ฮะเหลือเจ็ดวิฮะทาง SMD เหมือนจะเก็บธงเลยนะฮะ
โดนซ้ำตายไอ้เคโทสมึงเอาหน่อยดิ
เคโท
นี่วัดดิเออเออ
เออไหลมา
เบิร์ดดิเบิร์ด
นี่แหละเขาเรียกว่า
เก็บธงเก็บธงเก็บธง
สวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วปืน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 ไอ้ปืนไอ้ปืน
สวยเว้ย
กัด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 
ทีเดียวทีเดียวทีเดียว
อาร์บีโก้ อาร์บี
เอ็ม
ไป ไป
ลูกชิ้น
สัตว์บอกให้ เอ็ม ดี ไอ้เหี้ยโอ้แม่งเอาแต่ไพ่
โอ้อะไรวะไอ้เหี้ย
เมฆโดนจังหวะนี้
เฮ้ยอย่าอย่า
แม่มึงหม่งไป
เฮ้ยเหี้ย
คนกันทงคนกันทงหน่อย
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวไหวเบรกเบรกปืนเบรกเบรกไหมเออสวยเบรกไหมเบรกไหม
ยิง
ตับไป
เฮ้ยอีกตัวนึงอีกตัวนึง
เก็บต่อมาเก็บต่อตัวนั้นยืนเออเอาเอามามามา
สวย
สวยไม้ตายไม้ตาย
สวย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ทันนะกูบอกเลยทันนะเว้ย
เก็บธง
เก็บธงทัน
ตรงไหนวะ
มันเก็บอีก
เอเก็บเอมันเก็บเอสวย
เก็บอีกเก็บอีกเก็บอีก
ตายปอตาย
เก็บธงไปต่อแต่ว่า
โอ้ยเหี้ยปักหลับเราตายว่ะ
เฮ้ยปักหลักกระทงไม่อยู่เลยไม้กระทงเฮ้ยโจเซฟ
โอ้
โอ้โดนยิงเหี้ย
ไหวไหวไหวเราเก็บทันเราเราเก็บได้เว้ย
เราเก็บทัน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 ปะ
มันจะมีคนเก็บไหมล่ะ
ทันทันทันสี่วิสี่วิ
ไม่คนเก็บอยู่ไหนอะเฮ้ยเฮ้ยสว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 ย
ถามบ้างถามบ้างถามบ้าง
เฮ้ยเฮ้ยเราเรายังอยู่ยัง
ตัดตัดตัดที่นั่นก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเชมามาเชมาต้องตัดมาเช
ปืนปืน
สวยสวยปักหลังมา
สองทีเดียวเลยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้สวย
ขี้เดียว
เว้ยแม่ง
ไอ้เหี้ยเป็นเพราะไอ้เหี้ยว่าวเลยไอ้เหี้ย
เออ
เออไอ้เหี้ยแม่งกอมึงดังไปเว้ย
มึงคอหาไอ้เหี้ยอะไรวะเพราะไอ้เหี้ยว่าวแล้วนะ
เหี้ยคันหัวเลยเหี้ยเว้ย
นะแล้วเหมือน
โอ้ย
ไว้ใจนะต้าเท่าที่ดูคือ
เอาแล้วถ้าเกิดว่าเสมอเสร็จปุ๊บมันจะแข่งต่อไหม
มาแล้วมามาแล้วมาแล้ว
ใช่
กดรีก่อนนะกดรีด้วยนะกดรีด้วยนะ
อ่าแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดชนะอ่ะ
ชนะก็ไปต่อ
สิบสองสิบสองไง
ไม่ไม่ชนะรอบเกมนี้
สองก็ไปต่อปะต้องไปต่อดิชนะก็ต้องไปต่ออยู่แล้วดิ
มันต้องมีคนมันคือมันต้องมีคนแพ้อ่ะเอาง่าย
มาดูตารางคะแนน
เสมอไม่ได้ปะ
เดี๋ยวนะคือเมื่อกี้อ่ะโอเคฝั่งมันชนะต่อไปถ้ารอบเนี้ยฝั่งเราเราแพ้เราฝั่งมันชนะก็คือเราตก
อะไรอ่ะกันซันแฟร์ไปเขียนสกอร์อะไรอ่ะ
ไม่ไม่มีหรออยาก
พี่เบิร์ดพิมพ์ในพวกเรา โรชื่อโอ้โหเหลืองเลย เหลืองกว่าใครเขาเลยอะ
ไม่ก็อยากกูอยากดูสกอร์ไงว่าโปรลีกมันมีไอ้นี่ไหม
โอ้ยมันคงจะขึ้นให้หรอกมัน
มึงเช็คระบบนะ
เช็คเช็คระบบ
มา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 กูว่ารอบนี้เราทำได้เว้ย
โอ้โหบอกเลยว่าเดือด
ทำได้
มามือมันน่าจะเริ่มติดละ
คือต้องบอกว่าไม่ได้
คือมันแก้เกมจัดเลยตอนนี้กู
เหงื่อเหงื่อออกมือ
เสียงได้เลยมันแก้เกมมาก
ครับต้องบอก
ไอ้จีมันพูดเลยตีมันว่าเมื่อกี้พูดอะไรไปขอโทษนะครับคนไทยให้อภัยกันอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยยัง
กูรั่วเลย
รั่วจริงเลย
ล็อกตอนท้าย
คนไทยให้อภัยกันอยู่แล้ว
สับหัวนั่นแหละอันนั้นคือจุดพลิกล็อกคุณผู้ชม
ไม่รู้ครับแค่ไปหมดแล้ว
ในเกมที่สองเนี่ยทางด้านของเสียไม่ได้เนี่ยจะสามารถ
ใครอยู่ก็อยู่ไกลกู
ในเรื่องของความชัวร์จังหวะ
ไม่เกี่ยว
แอร์ดรอปเนี่ยผมมองว่าเขาทำได้ดีละนะครับแต่ว่าในเรื่องของเกมไฟเนี่ยในช็อตเกมแรก
ต้องห้ามมาหรอกดูที่มันยังไม่ได้อยู่ในอะไรกับพวกเราไงตอนนี้
ลองมองกับการถ้าเป็นเสียไม่ได้
รอมันอยู่ เอ็ม บี ก่อนค่อย
ว่าในเรื่อง
โอ้มึงจะเอามึงจะเอาอยู่อีกเหรอเปล่าเออ
เอาไว้อยู่อีกเหรอ
สตรีมเมอร์หลัง
จะเป็นยังไงครับ
ไอ้เหี้ย
ตันครับมือ
มามามาแล้วมามามา
ไปครับ
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
มาดุ่มๆนำทัพกันมาครับกับจิมมี่ครับต้องบอกว่าจิมมี่ในรอบที่แล้วนี่ก็เป็นคนที่งัด airdrop มาได้อยู่บ่อยครั้งเหมือนกันนะถือว่าทำได้ดีเลยแหละครับและมากันแล้วครับเหมือนจะเป็นทางเดกอโกอิงครับที่เข้าไปประกบทางกล่องแล้วและตามมาด้วยเสียไม่ได้เช่นเดียวกันและกลายเป็นว่าฮา
โอ้ยเหี้ยเสมอหนึ่งหนึ่ง
ครับเก็บไปได้เอาละครับรอบนี้มันจะเป็นทางเดียกอนที่เก็บไปครับเดียกอนเหมือนจะหายไปสองในขณะที่เสียไม่ได้หายไป
ได้
เราตายเยอะกว่าตายเท่าตายเท่า
เฮ้ยชุบชุบอยู่
บอลเอไปเก็บที่ราเท
สวยน้ำ
เฮ้ยเก็บอีกหนึ่ง
สุดท้ายโดนเดวิดวิไก่ครับตัดออกมาได้เลยครับสลีปปี้พยายามจะยิงตัดอยู่แล้วเมฆแฟชมามีคนโดนแทงทะลุท้องไปเป็นกายครับแทงจิมมี่
เราเยอะกว่า
และเซมาแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับและกายต้องวิ่งหนีไปก่อนครับ
นัวมาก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 คุณผู้ชมผมไม่รู้ damage ใครเป็น damage เขาแต่ตอนนี้ตอนตอนนี้ลมหนาวไปเก็บบอลนิดว่า
เมฆล้ำจัด
คุณผู้ชมครับตอนนี้เมฆแฟชครับ
เฮ้ยอย่าลืมเข้าเมืองไป
double kill มาแล้วแมสครับไปเก็บทางด้านของลมหนาวไม่ได้เหมือนกันไอ้น้ำพยายามจะวิ่งมาฉวยโอกาสบริเวณธงกันมาก่อนแล้วลืมหยิบสนับมาตอนนี้
โอ้หายแล้วปากหลังกันธงโดนว่ะ
เอาหัวจุ่มเข้าไปบริเวณธง
ไหวไหวมันจะขึ้นมา
ไม่ปืนปืนมา
แต่มาเชเต้เดี๋ยวมาก่อนแล้วสับเข้าไปหนึ่ง
มาเชสับ
เออแคน
แคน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 
มันมันมันเหลือทีเดียวมันเหลือทีเดียว
ไปได้ทางด้านของชีมาอีกแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วเลยครับของทางด้าน
ที่ฝั่งมันรีไฟเนี่ย
เสียตัวผู้เล่นไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ
เอาแล้วครับ
จะทำได้ไหม
เลยครับแล้วเป็นแมตช์
ทำได้หรือเปล่า
เสียไม่ได้
เราเก็บธงแล้วเรามีเรามีปืน
เฮ้ยเอา
การธงจะไปตัดหรือไม่
เรามีปืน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 
สวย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 ตบมือตบมือตบมือ
เฮ้ย
ต่อแมตช์โดนสับหลังไปหนึ่งที
โอ้ย
สองทีมาได้ครับเวลามันไม่ทันครับเดี๋ยวก็วิ่งพยายามจะวิ่งมาแล้วแต่เสียไม่ได้ยังได้อยู่ครับช่วยเสี้ยววินาทีพอดีเลยฮะ
เฮ้ยปาดี
แล้วเนี่ยเวชั่นเตะมาต่อแล้วเป็นริวไปได้วินนอมาแล้ววินนอไป
ไหวยังไงจังหวะนี้
เคลียร์หมดเคลียร์หมดไหวเลย
โอ้ยโจเซฟไปได้แล้วทางด้านของฮานส์ครับไปเก็บทางด้านของกัปตันมาอีกแบบนี้ดูเหมือนว่าเสียไม่ได้เสียตัวผู้เล่นไปเยอะจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเกิดเดี๋ยวก็ตัดสินใจในการที่จะบุกฝืนกลับไป อาจจะเก็บธงตรงนี้มาได้และดูเหมือนว่า
ต้องการให้อยู่แล้วเว้ย
จริงต้องรอดูแล้วว่าทางด้านของเวิร์ดครับซึ่งนำมาแล้วลงหนาวดิ่งเข้าไปก่อนแล้ว
ถอยมาแล้ว
ธงธงนี้มาหรือเปล่าโอ้ต้องบอกว่าทางด้านของเสียไม่ได้
ต้องปล่อยต้องปล่อย
ไปหมดแล้วดูเหมือนว่าน่าจะเป็นผลครับตรงตรงนี้น่าจะเสมอกันอยู่ที่ห้าต่อห้าอย่างแน่นอนครับ
น่าจะปล่อย
ใช่แล้วครับ
ถ้ามันไม่ปล่อยมันจะตายเหรอ
สิบวินาทีตรงนี้
มันก็จะแบบ
มันก็เสียฟรีไงเพราะ airdrop จะลงแล้ว
มาครับ ทาง
อ๋อคือ airdrop สำคัญกว่าธงนี่เหรอวะ
น่าจะไปรอ
ไม่มันมันมันมีแค่สามคนปืนไม่มีมันจะกันยังไงอะวาว
นี่เหมือนจะเห็นมีการ
อ๋อไม่มีกระสุนด้วย
กับเปเปอร์
ต้องเอา
เอาละครับมารอดูกันว่าใน fight airdrop นี้ครับจะเป็นใครที่ได้เปรียบไปนั่นเองครับแต่
กูก็รู้ดิกูถามทำไมวะ
เสียไม่ได้ไปครับ ซี พี ยู นี่คือมาครองพื้นที่ใน airdrop zone ไป
ตอนเนี้ย
แล้วล่ะ
เราทำได้
อืม
ตอนเนี้ยวาวอ่ะเหมือนพวกลูกชิ้นมีหู
เสียแรกแกก็ตี
ปิดเสียงไอ้เขือนะ
อ่ะขอโทษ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 
ก็ดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมเพราะผัดกันไปแลกกันมาแต่ว่า airdrop ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะมากันนะ
โอ้
คนเดียวสองคนหรือเปล่า
ไอ้สองหัวควาย
คุณผู้ชมไฟใหญ่มีให้เห็นแล้วทางด้านเด็กมีการกับซายแล้วไม่ไฟเดี๋ยวเก็บมาคนละหนึ่งคิวก็ไปแล้วนะเดียวก็เหมือนจะเสียสามผู้เล่น
โจเซฟมาบ้าน
รอดูแล้วว่าใครจะได้ airdrop ลูกนี้เป็นทางด้าน
เราได้เราได้
เก็บมาได้แล้วเลยฮะ
ไหวไหว
ไม่ร้อยไม่ร้อยเดี๋ยวแบบนี้เสีย airdrop ไปต้องไม่เสียผู้เล่นเท่านั้นกลับมาได้แต่ถ้าเสียตัวผู้เล่นต่อไปบอกเลยว่าธงนี้ก็เสียเหมือนกันแล้วแบบนี้
วันนี้วันนี้ที่คุณผู้ชมมาอยู่กันที่นี่เยอะเพราะว่าอะไรหมึกไม่ stream พี่มาลีไม่
แต่
stream
นี่หายไปเยอะเหลือเกินครับนี่ฮะทำให้เสีย
เฮ้ยโอ้โหมึงเห็นมึงเห็นมึงเห็นคิวฟีเปล่ามึงเห็นรายชื่อเปล่านั่นแหละ
ครับแล้วเหลือ
เคาน์เตอร์แล้วตอนเนี้ย
คนเดียวหรือเปล่าไกลๆตรงนี้
เอ็ม ดี ยืนเต็ม
แล้วเลยครับต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไรแต่
เขาลียากเราต้องเราต้องนี่เว้ย
เก็บที่ธงเอเอาแล้วฮะเหมือนจะรู้ว่า
ทำไมเขาเก็บได้อะ
เยอะกว่าก็เลยส่งมาเก็บ
โอ้เข้าช้าเกินหวังว่าน่าจะนี่เกิน
คว้า
กันยาก
แต้มนี้ออกไปก่อนครับก่อนที่ทางเสียไม่
ได้เหมือนกันได้คู่ได้คู่เรามีปืนเหมือนกัน
จะเก็บไม่ได้ด้วย
สวยสวย
แต่เขากลับไปแล้วนะ
เปเปอร์ครับเก็บ
มีมีคนทันมีคนกันอยู่
อยู่มี
กว่ามันจะเดินเข้าธงแต่ว่าเราเดินเข้ามาเต็มแล้ว
มาแล้วครับ
ปืนอีกหนึ่ง
แล้วน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
มันจะเตะมาอีกเดียว
เออ
อีกทีเดียวแต่สุดท้ายเป็นปากฉลามเข้ามาปิดครับ damage มันไม่ทันนั่นเองนะเพราะว่าจังหวะนี้เมย์เนี่ยมันมี cooldown อยู่นั่นเองมี delay อยู่นั่นเองนะครับผมและกลายเป็นว่าตอนนี้เป็นสิบต่อสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับ
อะไรคะแนนสกอร์
โอ้สิบต่อสิบไล่เข้ามา
ต้องเอาให้หมดต้องเอาให้หมดต้องเอาให้หมด
ไฟนี้เขาจะเป็นฝ่ายได้ไปเหมือนจะมา damage หน้าหลังเข้ามาแล้วเป็น
เก็บหมดเก็บหมดเก็บหมด
เซฟยูเอฟเก็บมาถึงสองคิว
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
ออนเอฟไปรับมาได้เหมือนกันสามคิวจากเสียไม่ได้ได้มาติดๆแบบนี้สี่คิวไล่มาจากโจเซฟอีกแล้วมาไงเคาะตัวละป๊อกเลยไหมโอ้โหเคาะเป็นปลาดุกเลยครับคุณผู้ชม
ไหวไหวโอ้โหมึงดูคิวฟีไอ้เหี้ยไหว
แบบนี้ยังไง
ไหวแน่ไหวแน่ไหวแน่
จังหวะจังหวะนี้ธงต้องมาแล้ว
หรือเปล่าแล้ว
ต้องตามมา
ยังไม่โดนแล้วปากฉลาม
ทันกว่ามันจะมากัน
damage เข้ามาก่อนแต่ดูเหมือนว่าทางด้านของเดียก็ตอนนี้เนี่ย ปัญหาหลักคือเสียตัวผู้เล่นไปค่อนข้างจะเยอะเลยเลยครับ
ทำไมแมตช์นี้ดูแผ่วๆฮะคุณโรเบิร์ต
โซนหรือว่าใน play zone ตอนนี้เนี่ย
กองเชียร์ของเรา
เหมือนจะเสียไปเยอะกว่า
ไม่ได้แผ่วหรอกกำลังเมมอยู่ดูอยู่
อะไรอะไร
จังหวะ delay ด้วยแหละ
เข้า airdrop แป๊บเดียวเอง
เสียคนไปเยอะ
มันเข้า airdrop กันเปล่าวะ
ไฟหน้าคนยัง reset fight กลับมาไม่ทันไปเสียเพิ่มมาอีกอะไรแบบนี้ก็ตามเข้ามาแล้วก็เหมือนตามมาตายกันเรื่อยตามมา
ไว้แล้วเราเก็บครับธง B ของเสียไม่ได้
ทัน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 
ปากฉลามกันธงมีไม่กี่คนครับ
มันเข้าช้าเว้ยมันเข้าช้าเว้ย
ตอนนี้เก็บอยู่ที่
สวย
ชิว
ได้ยังไงก็ได้ลูกนี้ได้
พร้อมกับมือปืนที่มีอยู่เนี่ยบอกเลยว่าธงนี้
กันกันนะต้องกันให้อยู่นะ
เสียไม่ได้เก็บ
กันอยู่กันอยู่กันอยู่
จับใจตรงนี้จับใจตรงนี้โดน
คนเดียวเองคนเดียวเองสวย
ก่อนครับไม่งั้นนี่จะโดนแทงเข้าได้แล้วครับ
ไอ้แม่เสียหลัง
แต่ก็มา
มันมีไม่ได้มันเป็นโดนเสา
บัตรเดียวเออบัตรเดียว
ต่อเนื่องแล้วโดนแทงกันมาไม่ต้องล้ำแล้วล่ะครับ
โอ้โจเซฟ
มาได้แล้วโจเซฟกับตีลิว
บอกให้นะเว้ยเราไหวเราเหนือกว่าเยอะไอ้เหี้ย
โอ้โหแล้วแบบนี้เลยฮะทางด้านของเดียกอสเหมือนจะดันเข้ามาแล้วคุณผู้ชมแต่ไม่เป็น
โอ้กูชอบจังหวะจังหวะที่มันเข้ากันมันเข้ากันไม่มั่วเลย
เซฟอยู่เก็บทางด้านของ
แบบที่ที่นึงปล่อยที่นึงที่นึงปล่อยอย่างเงี้ย
ดูแค่นี้ก็รู้แล้ว รอบก่อนมันยังแบบมันมันยังแบบมัน timing มันดีกว่าเฉยรอบก่อนอ่ะ
พอมีโอกาสอยู่เหมือนกัน
เออรอดูเนี่ยรอบนี้จะได้สิบสอง สิบสองเปล่า
ได้ไปซึ่งทางด้าน
ไม่ไม่หรอกมั้งแต่ว่ามันมันก็ต้องเล่นให้ชนะป่าวะ
ไอ้ดอกไม่มีใครมาเลยเฮียมีแต่จิมมี่กับวินอม
มาแบบนี้มีโอกาสที่จะโดนแอนิเมชั่น
จิมมี่มือโปร
แต่ว่า
จังหวะนี้จิมมี่เก็บฟรีจิมจิมมี่เก็บฟรีจิมมี่เก็บฟรีสวย
โอ้ยจิมมี่ทำไม
โอ้ยทำได้ไงเฮียทำได้ไงอ่ะโคตรเก่งอ่ะ
เรียบ
ไม่ไหวเนี่ยไอ้วินเอาไปหนึ่งเนี่ยไหวไหวไหว
มาแล้วครับโจเซฟมาแล้ว
ไม่ได้มีบ่อยๆ
อีเต็มหัว
โอ้โหแล้วกลายเป็นสิบไม่ได้ครับที่เก็บมาได้เพิ่ม
แล้วยังไง
จังหวะนี้ได้แล้วหนึ่งเนี่ย
แล้วตายเลยครับ
ได้ครับไอเซฟเก็บต่อ
ไอ้ไอ้ไอ้เซฟมันไว้ใจได้จริงนะ
เป็นยี่สิบต่อสิบครับแล้วผมบอกเลยว่าถ้าตีเสมอนี่คือมันแน่นอน
สวยสวย win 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 ชัวร์
stage ที่หนึ่งนั่นเอง
โอ้ย win ว่า win ว่ายังไงก็ win
แล้วมี
เก็บได้ไหม
ตัดเป็นไงเฮียปลุกปีศาจในตัวคุณ
ก็น่าจะเป็นยี่สิบต่อสิบเป็นที่ร้อยครับในขณะเดียวกันจับใจจับใจเก็บธงอยู่
แล้วมีฝั่งเขาเก็บอยู่
แล้วมีคนสับเข้ามาเหมือนกันเป็นเปเปอร์เปเปอร์พยายามจะสับเข้าไปหนึ่งครั้งสับเข้ามาต่อหรือเปล่ามีใครมาหรือไม่มีใครมาหรือไม่แล้วสุดท้ายเก็บธงนี้ไปได้ครับหนาตามขึ้นมาเป็นสิบห้าต่อยี่สิบครับ
เออเมื่อกี้สิบเนี่ยตอนนี้เป็นสิบห้าแล้ว
โอ้ไล่มาจะจัดแล้วเลยฮะ
เราคุม timing อยู่โมเมนตัมเป็นของเรา
ต้องบอกว่าทางด้านของเสียไม่ได้นำอยู่ก่อนหนึ่งธงกับห้าแต้มนั่นเองนะ
Jesus Christ
แต่ฝั่งเราน่าจะรอเก็บแล้วเหมือนกันนะ
พอได้ลุ้นอยู่เหมือนกันสำหรับ
ไอโจแม่งให้มันเป็นสายตีดีกว่ากูว่านะ
ผมบอกเลยสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมกรุ๊ปนี้
ได้ไง
จับเก้าอี้
มันมีหน้าที่ฆ่า
ต้องรอดูเลยว่าช่วงกลางตารางจะเป็นใครที่จะติดในอันดับหนึ่ง
ไม้เหมือนไม้ภูมันยาวอ่ะไอ้ดีมัน
ต้องไม่ต้องบอกว่าต้องบอกว่าอันดับที่สามหรือสี่นะ
มันมีด้วยเหรอ
เขาน่าจะการันตี
ไม่รู้อ่ะ
การันตีแล้ว
เหมือนไม้มันไอดีมันยาวอ่ะไม้มัน
ทีมที่หนึ่งนี่ยังไงก็
ครับไอเซฟครับมือสนับครับ
ขนาดนั้นนี่ไม่น่าจะมีใคร
เซฟตัวลำจัด
ครับแล้วก็ทีมที่
เซฟโดน
ไทยรักแน่นอน
โดนเหรอ
ครับในวัน
อ๋อไอเซฟใช่ปะ
ไอปอนเก็บไปหนึ่งเปเปอร์เก็บไปหนึ่ง
เออเนี่ยโอ้โห
โจเซฟเก็บไปอีกหนึ่ง
เฮ้ยคิวฟิก
เอาไปคนละตัวมาธงมาชัวร์
ยังไง
โจเซฟเก็บเลนไปอีกครับ
เขากันธงดีจัดเลย
เนี่ยพยายามจะสับมา
แรงโดน
เขากันเขากันเราเขาเอาเราไม่อยู่เว้ย
เขาตีกันเองเยอะเขาตีกันเองเยอะเขาตีกันเองเยอะ
เออเขาเอาเราไม่อยู่เขาเอาเราไม่อยู่เราแรงมากเราแรงมากเขารับไม่ไหว
ครับไม่ใช่
ไอพี่น้องไอพี่น้อง
นี่ฮะ
อุ้ยโดนยิง
เวนอมพยายามจะแทงมามีปืนยิงตัดมาให้แต่มันเป็นปากฉลามครับปากฉลามแทงตัว
เอ้ลูกศิษย์เขือ
ยากหน่อยนะครับและบูทเพื่อน
โอ้ยเจ็บแม่
ม้วน
ม้วน
ม้วนม้วนมาเช
แมตช์นะต้อง
มาเชสิงไอ้สัตว์มาเจอมาเชสิงดิ
เอาแล้ว
ลำเจ้า
เออจังหวะนี้เบรกไม่เบรกเบรกไม่เบรกเออเบรก
เอายิงแล้วด้วยเริ่มยิงแล้วด้วย
อยู่สวย
โอ้โห
เฮ้ยปืนตาย
สวยเฮียกูบอกให้นะมีให้เห็นมีให้เห็นสวยขัดอยู่
บอกเลยว่ายัง
ดูน้องกูขัดดูน้องกูขัด
เฮ้ยเออเออ
เออยืนมายังไงโดนไหมไม่โดนจังหวะโดน
เฮ้ยเขาเก็บเหมือนกันเขาเก็บเหมือนกันเราเก็บ
เรียบร้อยเลยครับ
ยังทันนะมันยังทันเสมอนะถ้ามันทำอ่ะ
ช่วงท้ายเกมแล้วนะอย่างมากเดี๋ยวก็อาจจะได้แค่เสมอ
วางใจวางใจ
แข็งอยู่ต้องต้องต้องแข็งไว้
เอาล่ะครับนี่แหละฮะ
ใจแข็งก็
สนใจเหลือเกินครับเพราะ
ตอนนี้คือคุยห้ามห้ามอ่อน
ทั้งสองทีมทันเก็บธงนะ ถ้าจะดูจากทางเลือกเนี่ยเสียไม่ได้ครับ ถ้าบุกได้คือจบเลย ครั้งครั้งต่อไปเนี่ยไฟต์ต่อไปเนี่ยถ้าบุกได้คือจบครับ แต่ถ้าบุก
มาแล้วนำทัพนะกูบอกให้โจเซฟนำทัพ
เดียก๊อตเดียก๊อตมันได้เก็บก่อน
มันก่อนละ
เสี่ยวไม่ได้
มันก่อนละ
เดียก๊อตเนี่ยต้อง
ไม่แต่เรานำอยู่ไงเพื่อนเรานำอยู่เก้าหนึ่งเว้ยก็แลก
เก็บให้ได้ด้วยครับทำให้ตอนนี้เนี่ย
เฮ้ยเจเซฟไล่ไล่เก็บตัวนี่แล้ว
ไม้เดียว
นะครับผมและเสียไม่ได้เนี่ยตอนนี้พื้นที่ที่
ไม้
เดียว
เซฟโอ้โหฟาดเข้าที่หัวเวิร์ดครับ
อย่างน้อยกูก็เคยเล่นไก่โจเซฟที่ดาวเท้าอยู่เฮ้ยเฮีย
ของเสียไม่ได้
ลงอีกตัวไอเซฟเอาให้หรือเปล่า
เรามาแรงเรามาแรงเรามาแรง
เรียบร้อยโดยเซฟโดมิโน
โจเซฟโอ้โห
ไหวเนี่ยวงวงนอกไหวแล้วเนี่ยวงในก็จะเหลือเหรอวงในก็ชิล
triple kill ไอ้เหี้ยคือกูจะบอกกูจะบอกไอ้นะ
นี่ไง
เราเริ่มเก็บเราเริ่มเก็บ
ตอนมันตอนมันตีอยู่นะมันไม่ได้เล็งที่หัวนะมันเหมือนมันเล็งอะไรไม่รู้แต่มันโดนหัวเว้ย
มันเล็งที่หัวแต่ภาพมันไม่ตรงไอ้โง่
แรกเราได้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 เว้ยเราได้เว้ยชิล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 มากชิลมาก
ชนะจบ
สวยเยี่ยไป
เยี่ยมา
ไอ้ว่าว
แล้วไงต่อเนี่ย
โจเซฟด้วยว่าวเราเล่นกับไอฟอนนะ
เอาเออเอาเหรอเออ
อ๋อผิดคนเฉย
โจโจเซฟมาเคยเล่นที่ SMD นี่ที่นี่กับเรา
ไปเข้าเมืองเข้าเมืองไอ้ดอก
แต่เคยเล่นคู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เคยเล่นกับเราไงที่เนี่ย
สวยสวยมาก
มัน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 จะได้เล่นกันต่อไหมเนี่ย
มึงดูโอ้โหสิบหก kill ไอ้เหี้ยบัตค่าหกหนึ่งไอ้เหี้ย
เยี่ย
บอล
เหมือนชิบหาย
ที่นี่แหละบัตเองบัตเอง
เฮ้ยคนกลางน้องกูนะเล่นปากฉลามแต่ค่าสิบ
เอ้ย
คนคนถามเพื่อน
เอาเมื่อกี้ด่าไอ้เวนอมอยู่เลยนี่
เฮ้ยคนคนคนนำเชียร์กูนะ
เออ
โอเคโอเค
เฮ้ยคนคน stream God of War จิงซอว์ยากไปเปล่านะ
แล้วอย่างนี้เขารอบปะเนี่ย
ไม่ไม่ใส่แว่นเดี๋ยวต้องสองสองอีกทีนึงพี่
มันเป็นอะไรวะ
วัดวัดไฟตรงพี่วัดไฟตรงเลยรอบเนี้ย
เออมันเป็นอะไร
ยังไม่จบเหรอ
อันนี้เออยังไม่จบเหรอ
ไม่จบ
ยังดิ
ไม่ได้ต้องสิบสองสอง
ยังปะหรือว่าวัดไฟ
หรือจบแล้ว
จบแล้วจบ
แบ่งแต้ม
จบแล้วมันเก็บคะแนน
แบ่งแต้มปะ
เหมือนพวกยากุซ่าไอ้เหี้ย
คือไม่มีแบบลั่นกันต่อแล้วใช่ปะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
โอเค จี จี
อย่างน้อยก็เสมอเว้ย
ไปที่สี่ไปที่สี่เว้ย
อย่างน้อยก็ไม่แพ้ไปเลย
เอาแล้วเอาเข้ารอบกี่ทีม
สี่
สี่
เอาสี่พอดีเหรออ๋อ
พี่โนพี่โน
สกอร์เท่ากันเลยนี่หว่า
พี่โนพี่โนเชื่อชื่อชื่อ
พวกยากุซ่า
ว้าวชื่อชื่อเพื่อนชื่อชื่อ
เออ